รอไว้จูลี่ รอ นั่งลงรอ นั่ง จูลี่ นั่งลงรอ นั่งลงรอ ไปได้ ไปเร็ว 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 จูลี่ เร็ว ไปเร็ว เร็ว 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 วิ่งมาเร็ว วิ่งมาเร็ว เร็ว เข้ามาเร็ว เร็ว จูลี่ มาเร็ว วิ่งมาเร็ว ทางนี้ มาเร็ว อ่ะ ไปเร็ว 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 ไปต่อ ไปต่อเร็ว หนึ่ง สอง สาม ไปเร็ว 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 เร็ว วิ่ง หน้าวิ่ง เร็ว เอิร์ธ วิ่ง เร็ว เร็ว ไปต่อเร็ว ไปเร็ว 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 วิ่งอีกแล้วครับท่าน ไปเร็ว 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 มาวันนี้ใครจะเหนื่อยก่อนกันนะ เร็ว วิ่งนะ วิ่ง เร็ว อึดจะอึดจะอึดจะอึด เร็ว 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 วิ่ง เร็ว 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 ไปเร็ว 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 วิ่งไหวไหม ไหวไหม เร็ว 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 อะไรนะ เร็ว รอบเล็กก็พอ ไป เร็ว มานี่ เร็ว จูลี่ วิ่งตรงมาเร็ว ตรงมา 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 เร็ว หนึ่ง สอง แล้ววิ่งเร็ว มันติดต้นไม้รู้แล้ว ไปเร็ว ไปเร็ว เร็ว ไปเร็วไปเร็วเร็วหนึ่งสองสามวิ่งนะวิ่งเร็ว มา จูลี่ทางนี้เร็ว เร็ว ติด ไปเร็ว ไปเร็ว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 